สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงภาพรวมของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธิจ้า โอเคค่ะ ตาขอขายของแป๊บนึง ตามีขายพวงกุญแจ แหวน กำไลข้อมือนะคะ หินแท้เสริมดวง เริ่มต้น หกสิบเก้า บาท มีไพ่พี่ตาออราเคิลผลิตครั้งเดียว keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ สับลื่นมาก มีคู่มือออนไลน์ มีตำแหน่งบอกชัดเจนใช้งานเองได้เลยนะคะ ซื้อกับตาจะหนึ่งใบเท้า ซื้อกับพี่ชับกดตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลย มีขายคอร์สสอนไพ่ tarot แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงขายคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรัก แล้วก็ปลดล็อกเยียวยาปมการเงิน คอร์สละสองสามสองสามเป็นแบบคลิปใน YouTube นะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานคนราศีธนูที่เข้ามาดูหน่อยค่ะเดี๋ยวนะ คุณโฟกัสกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเรื่องลูกหรือเปล่า มันเดทนี่คืออะไรอะ โอเคค่ะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวมีทั้งสิบถ้วยสิบเหรียญขึ้นมานะคะ กรณีแรกก็คือบางคนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณอาจจะอยู่ในกระบวนการบางอย่างที่เลิกลากับคู่ของคุณ แล้วก็ตกลงเงื่อนไขในเรื่องของลูก ว่าจะยังไงจะแบ่งยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีต่อมาถ้าไม่ใช่เรื่องของการหย่าร้างใดๆ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนรักบางอย่าง ซึ่งมันอยู่ในช่วงเวลาของการที่ต้อง มันมีเอกสารบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่ามันมีการปรับการเปลี่ยนบางอย่างให้มันถูกต้องมากขึ้นในชีวิต เพื่อให้มันสอดคล้องกับชีวิตของคุณ เช่น คุณอาจจะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องที่มันดูลับๆล่อๆอะ เออ แต่เห็นเนี่ยมันมีความลับๆล่อๆบางอย่าง เช่นบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีตัวเลือก บางคนโดนนอกใจ บางคนโดนแบบโดนหักหลังบางอย่างเนี่ย อยู่เนี่ย มันก็อยู่ในกระบวนการนั้นที่คุณจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้ค่ะ เออ มันอาจจะไม่ได้ดู เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ดูมีความสุขมากนักก็ได้ มันดู ลับๆล่อๆชอบกลนะคะ แต่มันก็ต้องเปิดเผยขึ้นมาเพื่อให้คุณเห็นว่าตัวของคุณจะต้องไป จะต้องอยู่ หรือจะต้องเลือกอะไร อืม หรือแม้กระทั่งว่า เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณโดยตรง อาจจะเป็นเรื่องของคนที่เป็นคนในครอบครัวของคุณโดน โดนนอกใจ โดนหักหลัง โดน แบบแบบไปคบคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือได้ข่าวว่าคนนั้นคนนี้เลิกกันก็เป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามองในเชิงของมันเป็นในเชิงครอบครัวหรือความสัมพันธ์นะ แต่พูดเรื่องอื่นไม่ได้เพราะไพ่เชิงนั้นนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณตามันเป็นเรื่องอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ที่ทำงานของคุณที่มันเป็นกรุ๊ปเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เช่นมีคนเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย แล้วไม่ไหวละ เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ต้องมีการขยับ มีการเปลี่ยนการปรับบางอย่างของชีวิตที่แบบไม่อยู่ที่นี่เราต้องเปลี่ยนแผนประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงาน มาดูซิว่า ดวงภาพรวมของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ คนราศีธนูเป็นยังไงคะ อะไรบางอย่างที่มันลับๆล่อๆมันจะ มันจะรู้เนี่ย จริงๆอะค่ะ มันคือกรรมอะ เออ มันคือกรรม มันต้องชัด มันต้องถูกเคลียร์ มันต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ในเดือนกุมภาพันธ์ คนที่เข้ามาดูอาจจะเจ็บปวดอะไรบางอย่าง เช่น ถ้ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกอะ เออ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไปรู้มาว่า เออ มันคบซ้อน หรือมันก็ มันนอกใจ หรือ เราคิดว่ามันดีตลอดเลย แต่มันไม่ดี ในเชิงความสัมพันธ์มันคุยกับคนอื่น นะคะ หรือในกรณีที่ไม่ใช่เชิงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวหรือโรแมนติก คนที่คุณคิดว่า เออ มัน ไอคนเนี้ยมันดี ไอคนเนี้ยมันใช้ได้ มัน เราคบมันได้ เรามั่นใจในตัวมันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเชื่อใจไม่ได้ มันแล้วมันเป็นคนที่คุณช่วยเหลือด้วย คุณช่วยเหลือมาตลอด คุณสนับสนุนมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน หรือเป็นเรื่องงานที่คุณช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณไม่ดี เออ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักเลย ที่พี่ไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ตาบอกได้แค่ว่า มันต้องเกิดขึ้นนะคะ มันคือการแก้วาระกรรม ซึ่งมันอยู่ในช่วงนี้ ตลอดทั้งปีเลย ถ้าใครติดอะไรอยู่ ถ้าใจของคุณหนักแบบไหนอยู่ คุณยังติดเรื่องอารมณ์เชิงลบแบบไหนอยู่ คุณจะเจอจนกว่าคุณจะเบา ไม่ต้องแบบ คุณอาจจะไม่ต้องเชื่อตาก็ได้ แต่มันเป็นแบบนั้น จะเจอจนกว่าจะเบา ถ้าเกลียดคนเอาเปรียบ จะเจอจนกว่าจะไม่เกลียด ถ้าเจอคนหักหลัง จะเจอจนกว่าจะเข้าใจและไม่กลัว อืม ประมาณนั้น แต่ว่ามันเป็นความเคลียร์คัดความชัดเจนบางอย่างที่มันเป็นกรรม คำว่ากรรมอธิบายก่อน เรามีการกระทำแบบไหนในอดีต เอา เอา เอาชาตินี้ก่อน แล้วเรายังแก้ไม่หมด เอาแค่ชาตินี้ก่อน คุณติดใจกับใคร คุณรู้สึกกับใคร คุณต้องแก้มันให้หมดในชาตินี้ เพราะว่าถ้าคุณแก้หมดเร็วเนี่ย คุณจะต้องไปแก้ในชาติในอดีตชาติต่อ <laughs> อันนี้สำหรับบางคนที่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันต้องเกิดก็คือว่า มันมีความลับๆล่อๆลับลมคมในเรื่องที่มันถูกปิดบังเอาไว้ มันต้องเปิดเผยขึ้นมา มันต้องเป็นแบบนั้น มันไม่ใช่เกิดแล้วมันไม่ดีหรอก มันต้องเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วมันควรจะเกิดขึ้นเพื่อให้มีการขยับหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มีอะไรอีกอืม คุณอาจจะต้องต่อสู้กับภาวะความเจ็บปวดในเชิงอารมณ์ค่อนข้างเยอะในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อให้คุณก้าวข้ามจากภาวะอารมณ์นั้นน่ะที่มันอยู่ข้างในอะไปได้ แต่ตามองเห็นว่ามันจะก้าวข้ามไปค่อนข้างเร็ว ตาคิดว่าคนที่เป็นคนราศีธนูที่มาดูน่าจะเป็นคนที่เจอกับเหตุการณ์บางอย่างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วที่มันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันไม่โอเคบางอย่างที่มันเจ็บปวดมันจะไม่ได้เจ็บขนาดนี้อีกแล้ว เพราะคุณได้เรียนรู้ไปแล้ว ถ้าคุณได้เรียนรู้ไปแล้ว คุณเป็นผู้ดู ต่อไปเนี้ยคุณเป็นผู้ดู คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปเล่น ถ้าใจยังไม่แข็งแรง แต่คุณจะเอาตัวเองไปเล่น คุณต้องยอมรับไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าเรารู้ว่าเราผิด เรารู้ว่ามันผิด เราก็ควรจะไม่ลงไปเล่นตั้งแต่แรก ถ้าใจเราไม่แข็งแรงถูกไหมคะ เออ ถ้ารู้แล้วเราต้องปกป้องตัวเอง แต่ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรบ้าง แต่พี่ไพ่บอกว่าคุณจะนิ่งขึ้น คุณจะเอาชนะได้ คุณจะเหลาดินสอได้คมขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์ หรือเรื่องบางอย่างที่ต้องสื่อสาร คุณจะสื่อสารด้วยภาวะของความนิ่งสงบที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ มากเกินไป จะนิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมันอาจจะยังไม่ขนาดปล่อยได้อะ แต่คุณจะก้าวข้ามมันไปได้ คุณจะตรงไปตรงมาแล้วก็สื่อสารกันอย่างชัดเจนนะคะ อืม นี่คือภาพรวมดวง คราวเนี้ย มาดูการงานกันหน่อย การงานของคนราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นอย่างไร สามดาบ เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนก็ได้นะ อืม คือตัวตนของคุณนะตาว่าคุณก็อยู่ในจุดของตัวเองอะแหละ คุณก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ แต่ว่ามันจะมีจุดที่แบบมันมีใครบางคนทำให้คุณมาชวนคุณทะเลาะอะ มาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด มาทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเค แต่ว่า มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกัน เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งที่มันไม่ค่อยโอเค หรือไม่ค่อย work เท่าไหร่มาคุยกับคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด อยากจะฟาดหน้ามัน มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเฮ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเธอ อย่าไปยุ่งกับมันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แก้ไขตามสมควรบางอย่างเนี่ย คุณจะ ผ่านไปได้ด้วยคนที่มาห้ามทับก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนอะ ที่คุยกันอยู่นะคะ สามเหรียญเนี่ย มันคือการแบบมีคนมาให้คำปรึกษา มีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาทำให้คุณผ่านตรงนั้นไปได้ แล้วคุณก็จะเป็น The Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งไปอ่ะ อืม ไปช่วยเหลือคุณบางอย่าง เพราะฉะนั้นอย่างที่ตาบอก อย่าไปเป็น อย่าไปเล่นนะคะ เขาทำอะไรเราอ่ะ เราปกป้องตัวเองได้นะ แต่เราจะไม่เล่นคืนน่ะ เพราะว่าเราโตแล้ว หมากัด หมาเห่า เราไม่เห่าตอบ เพราะเราไม่ใช่หมา ถูกไหม เออ คำเนี้ย มาดูสิ เรื่อง เรื่องความรักอะ อืม ความรักมันเหมือนกับอยู่คนเดียวหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวแล้วก็ทบทวนหรือตกตะกอนหรือเปล่าคะ หรือแม้กระทั่งว่าคิด ไม่น่าเลย คิดเยอะอะ ในเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณคิดแบบนั้นอะมันเกิดไปแล้วหรือยังหรือมันยังไม่ถึงแต่คุณไปคิด บอกได้แค่ว่าต้องดึงตัวเองกลับมามีสติรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆก็คืออยู่กับปัจจุบันเพราะปัจจุบันคุณจะไม่คิดถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางเรื่องที่ต้องน่าผิดหวังบางอย่างที่รู้สึกไม่ดีที่มันเกิดขึ้นแต่ตาก็มองเห็นว่าคนราศีธนูอะเก่งอะเออคุณอาจจะไปปรึกษาเพื่อนหรือคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณก็ตกตะกอนเขียนบางอย่างระบายออกมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีได้มากขึ้นด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วบางทีอาจจะไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยก็ได้แต่ว่าคุณจะกลับมาได้ในเร็ววันไม่ว่าจะทุกเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาตัวเองหน่อยนะคะอืม ขอดูเรื่องของการเงินค่ะ อืมอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางหรือทำสวยทำหล่อ ตัดผมทำเล็บอะไรเงี้ยค่ะหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่คุณรักอะใช้เงินไปกับคนที่คุณรักด้วยเหตุผลบางอย่าง เออที่ตาพูดไปก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่ก็เดินทางไปต่างประเทศ เลยต่างจังหวัดเลยที่แบบ อยากไป ไปเริ่มต้นกับหัวใจบางอย่างใหม่อยากไป refresh บางอย่างใหม่เพื่อให้ใจมันโอเคคุณได้ใช้เงินกับแบบนั้นก็นั่นเท่ากับว่าคุณมีเงินให้ใช้ นะคะขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ โอเคเลยมีแรง มีความสุขได้อยู่กับตัวเองได้หรือ พูดเก่ง <laughs> ไป มีสุขภาพที่ดีถ้าคนบอกว่าถ้าคุณบอกตาว่าคุณตาเราเป็นโรคบางอย่างก็ดูแลปกติแต่อย่าไปโฟกัสกับเขาจนมันทุกข์อะค่ะ เออเป็นอะไรก็แล้วแต่ดูแลปกติแล้วก็ปฏิบัติตัวเองในลู่ทางที่มันสมเหตุสมผลน่ะออกกำลังกายบ้างกินอาหารที่ดีๆดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆแค่นี้ก็ เฟสแล้วค่ะ ขอดูไพ่บทสรุปและคำแนะนำ บทสรุปก็คือว่า เออบางทีมันต้องคิดมุมกลับบ้างไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไร แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็แก้ไปวันๆไปอะเป็นวันๆไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดหรือว่าไปเบิกสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ในอนาคตมาอยู่กับปัจจุบันเยอะ แล้วก็พยายามมองเห็นตัวเองว่าตัวเองคิดมากเรื่องอะไรอยู่ พยายาม คุณจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นรูทีนของคุณได้อยู่แล้วอะ เหมือนกับ คือทุกอย่างยังอยู่ในกิจวัตรอยู่ ยังมีวินัยอยู่ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางเรื่องที่มากระทบใจคุณบ้าง แต่ตาก็เห็นว่าคุณจะผ่านไปได้ พี่ไพ่แนะนำว่าเออมันมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆแหละ ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพื่อมันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเห็นว่าคุณจะสามารถหาทางออกกับปัญหานั้นได้อย่างไร อย่าไปโฟกัสที่ความผิดหวังหรือการโทษตัวเองเลย ไม่จำเป็นเลยนะคะ แล้วก็ชีวิตคนเรามันก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน เริ่มรู้สึกดีกับตัวเองใหม่ๆได้ทุกวัน ก็เหมือนพระอาทิตย์ที่มันขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวการอยู่คนเดียว ฝึกอยู่เงียบๆบ้าง คุณจะได้ฟังตัวเองได้เยอะขึ้นนะคะ โอเค พี่ตา Oracle อยากแนะนำอะไร คนราศีธนูค่ะ โอเค ถ้าคุณจะดึงดูดอะไรในชีวิต มันคือสิ่งที่คุณกำลังแผ่คลื่นพลังงานออกไปในตอนนี้ หมายความว่าคุณคิดอะไรและคุณรู้สึกอะไร ใช่ มันเกิดจากความคิดก็จริง แต่ความรู้สึกอะมันคือการดึงดูด นั่นหมายความว่าคุณกลัวไหม คุณคิดว่าได้ไม่ได้ไหม คุณเชื่อไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกความเชื่อจะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกความเชื่อจริงๆจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่อยาก ถูกปะ ทุกอย่างที่คุณสร้าง ถ้าคุณจะต้องการให้มันปรากฏตรงหน้า คุณต้อง creation ด้วย คุณต้องเอาพลังของตัวเองไปสร้างมากกว่าเสพ แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็จงเห็นว่ามันเป็นการสอนอะไรบางอย่างของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ทุกๆอย่าง ขอให้มีความสุขด้วย ความทุกข์ก็เข้ามาหาน้อยลงนะคะ กราบขอบพระคุณเสมอค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ